สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารข่าวดีเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ1ล้านคนก็เฮได้เลยนะครับเมื่อรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณแล้วนะครับแจกเงินให้กับกลุ่มนี้กลุ่มเดียวรับเป็นเงินสดนะครับถึงเดือนละ 2,000 บาทเลยทีเดียวแล้วก็จะมีการแจกย้อนหลังให้อีกด้วยนะครับซึ่งจะได้รับเงินย้อนหลังถึงคนละ 9,000 บาทเรียกได้ว่ารับเต็มๆรับเนื้อๆกันเลยทีเดียวนะครับโดยจะได้รับประมาณ1ล้านคนทั่วประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการเป็นแบบถ้วนหน้านั้นนะครับก็มีการเคลื่อนไหวนะครับมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะได้เงินกันเมื่อไหร่แล้วก็ใครจะได้รับเงินนี้กันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมคลิปแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ข่าวดี1ล้านคนเฮได้เลยรัฐบาลอนุมัติแล้วแจกเงินให้กับกลุ่มนี้คนละ 2,000 บาทต่อเดือนและรัฐบาลยังได้แจกเงินย้อนหลังตกเบิกให้อีกด้วยคนละ 9,000 บาทได้เงินวันไหนใครได้บ้างเช็คกันได้เลยนะครับ ข่าวสารล่าสุดนี้นะครับเป็นข่าวสารจากเพจพรรคเพื่อไทยนะครับได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวดีนะครับไปยังอสม.ทั่วประเทศนะครับกว่า1ล้านคนรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณแล้วนะครับแจกเงินให้กับอสม.เพิ่มเป็นคนละ 2,000 บาทต่อเดือนและจะมีการโอนเงินตกเบิกย้อนหลังให้อีก 9,000 บาทอีกด้วยนะครับ โดยเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้นะครับนางสาวชฎาภาสินธุไพรสส101และรองโฆษกพรรคเพื่อไทยยินดีกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ทั่วประเทศนะครับที่จะได้รับค่าตอบแทนอสม.อัตราใหม่นะครับจำนวน 2,000 บาทต่อคนต่อเดือนหลังจากสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาโดยรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตั้งงบประมาณประจำปี 2567 สำหรับจ่ายนะครับอสม.ผ่านกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขไว้ราวนะครับ 2.5 หมื่นล้านบาทซึ่งคาดว่านะครับอสม.จะได้รับค่าป่วยการอัตราใหม่ภายในเดือนพฤษภาคมแล้วก็ตกเบิกย้อนหลังนับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 นะครับรวมแล้วในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับพี่น้องอสม.นะครับจะได้รับเงิน 9,000 บาทนะครับแล้วก็พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปจะได้รับเงินเดือนละ 2,000 บาทนะครับ ยินดีกับพี่น้องอสมที่กำลังจะได้รับเบี้ยค่าจ้างและเบี้ยจ่ายอสมตามใหม่จากรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอสมในการปฏิบัติงานโดยเฉพาะทำหน้าที่เป็นด่านหน้าดูแลชุมชนในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาเราสสฝั่งรัฐบาลพร้อมใจกันที่จะโหวตงบประมาณปี 67 ส่งเบี้ยให้ถึงพี่น้องอสมที่รอกันมานานนะครับนางสาวชยาภากล่าวนะครับ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้แจ้งข่าวดีนี้ด้วยตนเองกับพี่น้องอสมระหว่างลงพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมพร้อมโพสต์ Facebook ID ทวีสิน Official ข้อความดังนี้นะครับ พี่น้องอสมมาต้อนรับกันเยอะเลยครับวันนี้ผมขอแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องอสมครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสภาได้อนุมัติงบประมาณค่าเบี้ยรายเดือนของอสมเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 2,000 บาทเริ่มเบิกได้พฤษภาคมนี้เลยครับ ยินดีกับพี่น้องอสมที่ทั้งอยู่ที่นี่และอยู่ทั่วประเทศด้วยนะครับเบี้ยเลี้ยงนี้คือขวัญกำลังใจสำหรับการทำงานปิดทองหลังพระตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดพี่น้องอสมคือด่านหน้าที่เข้มแข็งที่สุดในพื้นที่องค์การอนามัยโลกยังชื่นชมเลยครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับของพี่น้องชาวอสมทุกคนนะครับที่รัฐบาลนะครับได้อนุมัติเพิ่มเงินให้กับชาวอสมนะครับเป็นเดือนละ 2,000 บาทต่อเดือนเริ่มพฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปแล้วก็ยังมีการโอนเงินตกเบิกย้อนหลังให้อีกด้วยนะครับ 9,000 บาทนะครับก็หมายความว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับพี่น้องอสมจะได้รับเงิน 9,000 บาทนะครับและเดือนพฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปจะได้รับเงินเดือนละ 2,000 บาทนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาวอสมทุกท่านด้วยนะครับที่จะได้รับเงินในครั้งนี้นะครับ ส่วนเรื่องการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุนะครับเพื่อไทยก็เร่งดำเนินการเช่นกันนะครับ โดยทางสสเพื่อไทยก็ร่วมอภิปรายนะครับผลงานพิจารณาศึกษาเรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยครูมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์และนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยว่านะครับพรรคเพื่อไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาระบบบำนาญของประเทศนะครับโดยในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้มีการปรับรูปแบบจากเดือนละ200เป็นแบบขั้นบันได600ถึง 1,000 บาทมาถึงรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะครับก็ต้องการให้ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิตมีระบบหลักประกันทางสังคมด้านบำนาญอย่างเหมาะสมนะครับเพื่อให้ประชาชนมีรายได้เพียงพอจะดำรงชีพเมื่อสูงอายุขึ้นลดการพึ่งพิงภาครัฐนะครับตลอดจนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวหน้าไปในทิศทางเดียวกันนะครับซึ่งในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับก็ปรับจาก200ต่อเดือนเป็น600ถึง 1,000 บาทต่อเดือนนะครับโดยครูมณิษฐ์สังพุ่มสสสุรินทร์ก็กล่าวครับว่าเรื่องบำนาญพื้นฐานประชาชนนั้นได้มีการริเริ่มมานานนะครับสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้หยิบยกขึ้นมาปรับปรุงเงินสวัสดิการซึ่งเคยได้รับเดือนละ200เท่านั้นเปลี่ยนเป็นระบบแบบขั้นบันไดก็คือเริ่มจาก600จนถึง 1,000 บาทจากนั้นในปี 2555 นะครับได้มอบหมายจากนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ให้ลองทำกฎหมายนะครับเงินเดือนบำนาญประชาชนนะครับแต่ว่าก็เกิดการรัฐประหารก่อนนะครับและในสมัยประชุมนี้นะครับกฎหมายบำนาญก็ถูกกลับมาพิจารณาอีกครั้งนะครับจึงขอฝากกำลังใจให้คณะกรรมาธิการได้เดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนต่อไปนะครับสสสุรินทร์กล่าวนะครับด้านนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับอภิปรายว่าเงินบำนาญหมายถึงนะครับเงินค่าตอบแทนนะครับความชอบที่ได้ทำงานมานานตลอดชีวิตนะครับโดยจ่ายเป็นรายเดือนหรือตลอดชีวิตโดยในสมัยโบราณเรียกว่าเบี้ยบำนาญนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยในช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะครับแต่ละพรรคการเมืองก็ต่างนำเสนอนโยบายดังกล่าวอย่างคึกคักนะครับนั่นก็สะท้อนถึงนะครับว่าพรรคการเมืองล้วนแต่เอาใจใส่ช่วยผลักดันสนับสนุนการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุในเรื่องนี้นะครับซึ่งการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุนี้นะครับทางรัฐมนตรีพม.ล่าสุดนายวราวุธกล่าวว่านะครับประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการจ่ายแบบขั้นบันไดก็คือ600 700 800 บาทแล้วก็ 1,000 บาทต่อเดือนซึ่งจะขอเป็นแบบถ้วนหน้านะครับจะปรับเป็น 1,000 บาททุกคนดังนั้นพี่น้องผู้สูงอายุจากเดิมที่ได้รับแบบขั้นบันไดและไม่ถ้วนหน้าต่อจากนี้ไปจะได้เป็นคนละ 1,000 บาทต่อเดือนแบบถ้วนหน้านะครับทั้งนี้เป็นการเห็นชอบของคณะอนุกรรมการชุดเล็กนะครับซึ่งก็จะต้องนำเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับนายวราวุธก็กล่าวเพิ่มเติมในประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยของคนพิการนะครับจาก800ต่อคนต่อเดือนก็จะปรับเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับคณะอนุกรรมการจะต้องนำเสนอนะครับข้อเสนอทั้งหมดที่เห็นชอบเข้าคณะกรรมการชุดใหญ่แล้วก็จะมีการดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณและนโยบายต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่เพื่อพิจารณาแล้วก็เสนอครม.ต่อไปก็มีลุ้นที่จะเพิ่มในปีงบประมาณ 2568 นะครับหรือประมาณเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้เลยนะครับแต่ยังไงก็ต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่น้องชาวอสม.ที่จะได้รับเงินในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาต่างๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ